สวัสดีครับ เรามาทำสติกเกอร์นะครับหลายๆตัวแบบนี้กันนะครับ เห็นไหมครับตัวล่างสุดนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องไปที่ ตั้งค่านะครับ ไปที่สติกเกอร์ ดูตัวอย่างสติกเกอร์นะปกติมันจะ on อยู่นะครับ ที่ให้เราดูสติกเกอร์ก่อนที่จะส่งนะครับ เรามา off มันก่อนนะครับ กลับไปที่หน้าแชทนะครับ หน้าแชท ทีนี้เวลาส่งตัวสติกเกอร์ที่ส่งได้ต้องเป็นตัวสติกเกอร์จากทาง LINE นะครับ LINE Official นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เรากดค้างนะครับ เนี่ย สามารถที่จะ ขยายใหญ่หมุนได้นะครับนี่หนึ่งตัวนะครับ โยนไป นะครับ พวกลาย เนี่ยได้หมดนะครับเนี่ยใส่ไปเลยครับเนี่ย ยืดขยายใหญ่แล้วแต่เรานะครับขยื่นได้อะไรเงี้ย เราก็กดส่ง ปึ๊บ แค่นี้ครับ ก็ได้สติกเกอร์เท่ๆแล้วนะครับ เป็นกลุ่มนะครับ โอเค